สวัสดีครับเกษมอยู่เกษมเจอกันเมื่อเจอกันนะครับ วันนี้ เราไม่มีเราอยู่ป่านะครับ เราไม่มีที่กรองกาแฟไม่ได้เตรียมมา เพื่อนเอาอะไรครับเนี่ยโจคอฟฟี่ดูนะครับ เราไม่รู้ทำยังไง เอาใบนี่ใบฝรั่งนะครับ
อืม
เราก็คิดได้ว่า เราจะกรองนะครับ เพื่อจะกินโจคอฟฟี่
อืมอ่ะ
at บ้านไร่
อืม
นะครับ ใบฝรั่งนะครับ ลองดูนะครับ
อืม
ครั้งนี้วันนี้เราจะได้ทานกันหรือเปล่านะครับ
อืม
ลองดูนะครับ กาแฟแต่เช้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ ขอบคุณครับเกษมอยู่เกษมเจอกันเมื่อเจอกันนะครับ